เคยใช้ Clarins double serum กันไหมฮะ แล้วมันจะเหลืออยู่ก้นขวดอะอยู่หน่อยหนึ่งแบบว่า มันเสียดายอะ อยากจะใช้ให้มันหมดใช่ป่ะครับ ก็พยายามจะเขาเรียกว่าอะไร พยายามจะบิดฝาขวดแล้วตรงเนี้ย มันบิดไม่ออกนะ แบบ ใช้แรงแล้วไม่ออกนะ เราก็เลยงัดฝาไอ้ข้างบนตรงเนี้ย ที่เดิมมันอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ งัดมันออกมาเรียบร้อยแล้วก็คือดึงดึกดึกดึกมันก็ดึงออกมาได้นะฮะ ทีนี้ข้างบนมันจะเป็นอันเนี้ย เป็นแท่งที่ไว้ปั๊มเซรั่มขึ้นมาใช่ไหมฮะ ก็ไปหาครีมหนีบนะ ซึ่งเอาครีมเล็กๆก็ได้นะ ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ดึงขึ้นมาเลยปึ๊บเนี่ยมันก็จะยังมีเซรั่มเหลืออยู่นะปึ๊บ แล้วก็ดึงอีกอันหนึ่งปึ๊บเนี่ย ขึ้นออกมาใช่ไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ใช้ เทเอานะครับ เราก็จะได้เซรั่มก้นขวดที่เหลืออยู่นั่นเองออกมาใช้นะครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
จริงๆถ้าไม่รีบมากนะฮะก็ค่อยๆเทก็จะได้ปริมาณเซรั่มที่ออกมาเยอะกว่านี้นะครับ